วันนี้จะมานำเสนอสเปคของกระบะทั้งสองรุ่นนะครับ ได้แก่ Toyota Hilux Revo กับ Isuzu D-Max ตัวท็อปทั้งคู่มาให้ประกอบการตัดสินใจ เริ่มกันด้วยราคาจำหน่ายของ Isuzu D-Max นะครับ Highlander มี แปด รุ่น ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ D-Max V-Cross สี่คูณสี่ มี สี่ รุ่น เริ่มต้นที่ แปดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ Hilux Revo ROCCO มีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Hilux Revo แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มี ห้า รุ่น ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทางด้านมิติตัวถัง Isuzu D-Max มีความยาว ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดถึงพื้น สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถ สองพันยี่สิบ กิโลกรัม ส่วน Toyota Hilux Revo มีความยาว ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น สองร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถไม่ระบุ การออกแบบภายนอกของ Isuzu D-Max รุ่นสูงสุด V-Cross สามจุดศูนย์ เอ็ม สี่คูณสี่ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Bi-Beam แอล อี ดี Projector พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟ Daylight ในตัว ไฟตัดหมอกและไฟท้าย แอล อี ดี ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีดำด้าน ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux Revo Minor Change ได้รับการปรับปรุงใหม่หัวจรดท้าย เพิ่มความทันสมัยยิ่งขึ้น มาพร้อมไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี ไฟ Daylight แอล อี ดี Daytime ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ขณะที่รุ่น ร็อคโค่ มี sport bar ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด กระจังหน้าด้านหน้าสีเทาและโครเมียม ภายในของ Isuzu D-Max เบาะนั่งผู้ขับปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม หน้าจอมาตรวัดข้อมูลการขับขี่ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ส่วนระบบ Infotainment จอแสดงผล เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่องเก็บของอเนกประสงค์รอบคัน และที่วางแก้วรวม สิบ จุด ภายในของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ เบาะหนังและหนังสังเคราะห์ ควบคุมด้วยระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางสำหรับเบาะผู้ขับขี่ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที คมชัดสวยอ่านง่าย แสดงข้อมูลตำแหน่งองศาล้อ พวงมาลัยปรับสี่ทิศทาง พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และระบบ T-Connect ตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลัก เบาะนั่งสีดำสลับเทา รวมถึงสีดำเมทัลลิก และโครเมียมทั่วห้องโดยสาร แผงคอนโซลหน้าสีเงินและโครเมียมรมดำ ด้านขุมพลังของ Isuzu D-Max วางเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกสี่สูบ พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบคีบ วี จี เอส และอินเตอร์คูลเลอร์ ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร สิบหก วาล์ว พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ส่วนขุมพลังของ Toyota Hilux Revo เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ บล็อกสี่สูบ ความจุ สองจุดแปด ลิตร เทอร์โบชาร์จที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที จะพาไปดูด้านระบบความปลอดภัยและระบบอำนวยความสะดวกต่างๆของทั้งสองรุ่นกันนะครับ เริ่มกันที่ Toyota Hilux Revo มีดังนี้ ต่อมาจะเป็นระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ และความปลอดภัยของ Isuzu D-Max และเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ชอบตัวไหนและใช้ตัวไหนกันอยู่บ้าง อย่าลืมเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ